ต้นนี้รุ่นพี่เขาเลย ออกก่อนเขารุ่นนี้ นี่ถือว่ายังอยู่ครบนะ ร่วงบ้างนิดๆหน่อยๆในช่อนี้ มาถึงขั้นนี้หวังว่าจะติดให้นะ มันต้องมาเริ่มตั้งแต่นู้น ตั้งแต่รดน้ำใส่ปุ๋ยนู่น แต่ทำใบนู่น
ปลูกมาตั้งแต่ปลูกนู่น
ต้องมาแต่ปลูกยิ่งดี มาถึงวันขายลูกแล้วค่อยมาเสนอหน้า อย่างนี้ได้ส่วนแบ่งน้อย
150 วัน 150 วัน
สรุปใครเป็นเถ้าแก่อะ ถามอยู่
นี่คนไทย <laughs> คนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของสวน
ทำงานสู้ๆ เพื่อหาเงินแต่ง
งานน่ะมันมีความฝันนะเว้ย ไม่ใช่ทำไปวันๆ เออ มันต้องมีของอยากได้เราถึงได้ทำ สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนทุเรียน วันนี้จะพามาดูพัฒนาการของดอกทุเรียน เดินทางมาถึงระยะหางแย้แล้ว มันจะแย้สมชื่อไหมนะ เดี๋ยวลุ้นต่อไปนะ มันเดินทางมาถึงขั้นนี้เราก็ดีใจไปขั้นหนึ่ง บางคนมันหลุดร่วงตั้งแต่ช่วงเป็นดอกแล้วนะ ดอกแตกดอกร่วงเยอะแยะกันหมดสารพัด กว่าจะผ่านแต่ละด่าน อันนี้ก็ยังไม่พ้นขีดอันตราย มาติดตามดูอาการ มาเคาะดูแต่ละเช้า มันเป็นช่วงที่อันตราย น้ำมากน้ำน้อย ฝนตกก็จะเสียหายได้เหมือนกัน อันนี้บานก่อน เริ่มจะขึ้นลูกแล้ว ดูต้นนี้ ทำอะไรครับคุณนาย
ปลดหมวกให้ทุเรียนค่ะ
ปลดหมวกเหรอ
ปลดหมวกให้ดอกทุเรียนค่ะ มันขี้คลานนะเนี่ย
มันไม่ปลดเอง
มันไม่ปลดเอง
มันร้อน
โอ้
มันร้อนมัน
เดี๋ยวร้อนเข้าไปใส่ดอก
กวาดโคน ช่วงนี้พี่แย้ไม่ต้องการน้ำ กลีบดอกหล่นลงมาหนาทึบ เราก็ต้องกวาดหน่อย อย่าให้มันกระจุก มันที่เน่ามันที่เปื่อยมันเก็บความชื้น ผลเสียหลายอย่าง ตอนนี้มันเดินทางมาถึงขั้นนี้แล้ว หางแย้ไม่ทันไหม้ดี เพิ่งบานเริ่มบานประมาณ1 อาทิตย์ ก็มีหลายรุ่นในต้นนะ ทยอยทยอยบานกัน ลุ้นทุกวันทุกวินาที กว่าจะผ่านแต่ละช่วงแต่ละด่าน หวังว่าเราจะไปถึงเส้นชัยนะ ตอนแรกๆก็แต่งดอกดีเลยนะ พอโดนฝน พอดอกเริ่มแตกเริ่มร่วงก็เลยไม่ค่อยจะแต่งเท่าไหร่ละ ไม่รู้มันจะเหลือมากเหลือน้อยเราก็เหลือๆไว้ก่อน ถือว่าเต็มต้น นี่ ตัวนี้จะบานก่อนเขา ก็ยังอยู่ ส่วนมากมีหลุดร่วงมากนิดหน่อย ต้นนี้ที่เคยถ่ายไปครั้งก่อน ก็ยังอยู่ ยังอยู่ครบทุกช่อนะ มีหลุดร่วงมั่งนิดๆหน่อยๆ มาถึงขั้นนี้แล้ว ติดตามตอนต่อไปยังอีกยาวไกล น้ำมากน้ำน้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ให้อยู่ 20 นาทีทุกวันนะ แต่เป็นหัวสปริงเกอร์มินิ เป็นหัวสปริงเกอร์เล็กๆเนี่ยน้ำออกไม่มาก 200 ลิตรต่อชั่วโมงหรือยังไงนี่แหละ บางคนว่าระยะนี้ไม่ต้องการน้ำเท่าไหร่ มันจะทำให้ดอกหลุดร่วง เราก็ต้องมาดูของเราเองด้วย ดินแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน หัวสปริงเกอร์น้ำมากน้ำน้อยก็ไม่เหมือนกัน มาดูของเราเลยแหละว่ามันมีท่าทียังไง ก็ต้องมาปรับไซส์เอานะ เป็นชาวสวนมือใหม่ เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ต้นนี้ก็พอต้นอยู่ หลุดร่วงมาบ้าง แต่ก็เหลือขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ หวังว่ามันจะติดลูกแล้วต่อจากนี้ ต้นนี้ก็แน่นใช้ได้ กว่าจะมาถึงจุดนี้โดนฝนไปสองรอบแล้วนะ หลุดร่วงไปสองรอบแล้ว รอบแรกช่วงเหยียดตีนหนู หล่นใจหายเลย โดนฝนชุดใหญ่เลย แล้วก็หลงเหลือที่เท่าที่เห็นนี่แหละ ถือว่าเยอะอยู่ และอีกช่วงหนึ่งก็ช่วงดอกหอมใกล้บาน ก็มีอาการดอกแตกบ้าง ดอกแตกดอกดำ แต่มันก็มีดอกดีก็บานจนเท่าที่เห็นนี่แหละ ที่เห็นอยู่นี่จะติดหรือไม่ติดเราก็ยังไม่รู้ มาสังเกตการพัฒนาของมันทุกเช้าทุกเช้า ไปดูอีกต้นนึง ต้นนี้รุ่นพี่เขาเลย ต้นนี้รุ่นพี่เขาเลย ออกก่อนเขารุ่นนี้ นี่ถือว่ายังอยู่ครบนะ ร่วงบ้างนิดๆหน่อยๆในช่อนี้ มาถึงขั้นนี้หวังว่าจะติดให้นะ แต่ฝนจะมาอีกแล้วล่ะ วันสองวันนี้ ตรงนี้ก็ให้น้ำไปก่อน เดี๋ยวมันจะน็อกน้ำ ให้น้ำ 20 นาทีวันเว้นวัน มาดูอาการมันด้วยว่ามันเป็นยังไง แต่ละวัน เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย